คันนี้ออกไปปุ๊บพร้อมใช้งานเลยค่ะลูกค้า รถสวยเทิร์นหน้าโชว์รูมกับคันนี้เลยค่ะ Mercedes-Benz C สองร้อย โฉมปี สองพันสิบเอ็ด มาในราคาสุดพิเศษค่ะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์อยู่ประมาณแสนต้นค่ะ ลูกค้าขาได้เข้ามาเป็นสีเทาเข้มนะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะ โลโก้ สอง จุดค่ะ ลูกค้าขาตัวไฟใสๆปิ๊งปิ๊งโปรเจคเตอร์ค่ะ แล้วก็ยางมิชลินปีใหม่พร้อมใช้งานมาพร้อมกับแม็กขอบ สิบเจ็ด ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ในส่วนของด้านหลังนะคะ นี่เลยจุของแบบจุใจแน่นอนค่ะ ลูกค้าขาอุปกรณ์แม่แรงต่างๆนะคะ ได้มาครบเลยและที่สำคัญเจ้าของเดิมดูแลตัวรถดีมาก เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในกันค่ะว่า C สองร้อย คันนี้เขาให้อะไรมาบ้างไปชมกันค่ะปะ มาค่ะ เรามาดูภายในตัวรถกันบ้างดีกว่าลูกค้าขาบอกเลยว่าสวยสภาพดีเลยนะ ในส่วนของด้านหน้านะเขาจะเน้นเป็นสีดำนะคะ ลูกค้าแล้วก็โหมดแอร์สล็อตแอร์นะ สี่จุดสี่ มุมเลยค่ะ แล้วก็สามารถเปิดตรงกลางนี่ มีตัวจอซ่อนไว้แบบนี้เลยนี่ โหมดแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นเบรกมือเขาจะอยู่ที่เท้าด้วยนะ ช่องใส่ของใส่แก้วน้ำจุดเสียบ power outlet มีมาให้ครบลูกค้าขา นี่เลยพวงมาลัย multifunction นะคะ ทรงสปอร์ตมากลูกค้าขาพวงมาลัยไม่ช้ำไม่โทรมเลย ตัวเบาะนะคะเขาจะเป็นเบาะหนังนะคะ สีครีมนะ แล้วก็ปรับไฟฟ้าคู่หน้า สามารถ set memory ได้ถึง สาม เซตเลย เดี๋ยวเราไปลองนั่งดู feel ด้านหลังกันบ้างค่ะปะนี่เลยในส่วนของด้านหลังนะคะ ลูกค้าขา body ตัวรถนะเขาไม่ได้เล็กกระทัดรัดขนาดนั้นนะ ด้านหลังนี่แทบจะเรียกได้ว่าไม่มีใครใช้งานเลยนะคะ เบาะหลังตึงๆ สะอาดเรียบร้อยเจ้าของเดิมดูแลตัวรถดีมาก ที่พักแขนมีมาให้ แอร์โหมดแอร์ด้านหลังมีให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไฟหน้าหลังแยกกันชัดเจน ตัวนี้พรมกระดุมแบบรอบคันเจ้าของเดิมใส่มาให้เรียบร้อย คือเรียกได้ว่าคันนี้ออกไปปุ๊บพร้อมใช้งานเลยค่ะลูกค้า ย้ำคันนี้อีกทีนึงค่ะ คันนี้ตัว Mercedes-Benz C สองร้อย นะคะ ราคาสุดพิเศษ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อสดไม่มีในเรื่องของ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะลูกค้าขาใครที่สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด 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 สี่ หรือเข้ามาชมรถได้เลยที่ดิมคาบายกฤษฎากู๊ดคาร์ฝากไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย